สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูมะนาวค่ะ โดยวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันในคาบนี้นะคะ ก็คือเรื่องมารยาทในการอ่านและการสร้างนิสัยรักการอ่านค่ะ พร้อมกันหรือยังคะกับการเรียนเรื่องมารยาทในการอ่าน ถ้าพร้อมแล้ว เด็กๆเตรียมหนังสือหลักภาษา แล้วเปิดหนังสือในหน้าที่ สิบห้า กันเลยค่ะ มารยาทในการอ่าน หนังสือที่มีคุณค่า จงเลือกหามาอ่านกัน โลกกว้างชี้ทางพัน เพราะเรานั้นอ่านหนังสือ จากบทกลอนที่อ่านไปเมื่อตะกี้ เขาบอกว่าหนังสือของเราอ่ะมีคุณค่ามาก เราก็ควรจะหยิบเขาขึ้นมาอ่าน เพื่อให้เราเปิดโลกกว้าง ก็คือเปิดโลกกว้างแบบ ว่า มี ความรู้ มีทักษะอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้น จากการที่เราได้อ่านหนังสือไปค่ะ ทำไมเราถึงจะต้องอ่านหนังสือ เพราะว่าการอ่านทำให้เรามีความรู้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเราก็จะควรอ่านให้อย่างถูกต้องถูกท่าทาง จะต้องนั่งยังไงในการอ่านหนังสือ โดย คำนึงถึง มารยาทในการอ่านด้วย มารยาทในการอ่านในที่นี้ก็คือ กรณีที่ นักเรียนอะไปอ่านในที่สาธารณะ อย่างเช่นห้องสมุด เราก็จะ เราจะต้องควรมีมารยาทในการอ่าน ไม่ส่งเสียงหรือ ไม่รบกวนคนอื่นที่อยู่ในห้องสมุดค่ะ คราวนี้เรามาเข้าเรื่องตามหัวข้อของเราเลย ตอนที่ครูพูดไปตอนต้นเรื่องต้นสไลด์เมื่อกี้ ก็คือมารยาทในการอ่าน โดยข้อที่หนึ่ง ไม่อ่านเสียงดังรบกวนผู้อื่น โดยเฉพาะ การอ่านที่สาธารณะ เช่นห้องสมุดเหมือนที่ครูยกตัวอย่างไปเมื่อกี้เลยใช่ไหม เวลาอ่านในที่สาธารณะเราก็ควร มีมารยาทในการอ่าน ไม่อ่านเสียงดังรบกวนผู้อื่น เพราะว่าบางทีเสียงของเราอาจจะไป รบกวน คนที่อยู่ข้างๆ ทำให้เขาเสียสมาธิในการอ่าน หนังสือของเขาได้ ข้อที่สองนะคะ ขณะที่ผู้อื่นนะคะ อ่านหนังสืออยู่ เราไม่ควรยื่นหน้าเข้าไปอ่านด้วย เพราะว่ามันไม่สุภาพเลยใช่ไหมคะ สมมติเราอ่านอยู่แบบนี้นะคะ แล้วมีคนเอาหน้ามาใกล้ๆเราตอนเราอ่านเนี่ย เราจะรู้สึกยังไง ทำไมเขาทำตัวไม่มีมารยาทเลย เอาหน้ามา ยื่นใกล้เราทำไม เราอ่านของเราอยู่อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเราไม่ควรทำเลย ถ้าเราอ่านหนังสืออยู่ไม่ควรยื่นหน้าเข้าไปอ่านด้วย เพราะว่ามันจะไม่สุภาพ ยกเว้นกรณีที่ เขาบอกว่าอ่ะ เธอมาอ่านกับเราสิอ่ะแบ่งกันอ่านแบบนี้คือยกเว้นเป็นกรณีนะคะ ไม่ใช่ว่า เอ่อ ทุกครั้งทุกครั้งไปคือห้ามยื่นหน้า มาต่อกันที่ข้อที่สามค่ะ เขาบอกว่าให้เลือกอ่านหนังสือที่มีประโยชน์ และอ่านอย่างมีวิจารณญาณ ก็ตรงตัวเลยนะคะ อ่านหนังสือที่มีประโยชน์ก็คือต้องเป็นหนังสือที่ให้ความรู้กับเราค่ะ แล้วก็อ่านอย่างมีวิจารณญาณ ก็คือจะต้อง เอ่อวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะหาข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นว่าที่เราอ่านไปเนี่ยมัน เชื่อถือได้หรือไม่ คืออ่านอย่างมีวิจารณญาณก็คือไม่หลงเชื่อ ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วย ข้อที่สี่นะคะ ก็คือไม่พับไม่ฉีกหรือไม่ขีดเขียนลงไปในหนังสือ ก็คืออันนี้เป็นการรักษาหนังสือให้คงสภาพอยู่ ไม่ทำให้หนังสือของเราเสียหายไปมากกว่านี้หรือไม่ให้เสียหายไปเลยอะค่ะ ข้อที่ห้านะคะ อันนี้มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ มารยาทในการอ่านข้อสุดท้ายข้อที่ห้าก็คือ จะต้องระมัดระวังในการถือหนังสือ ไม่ให้เกิดความเสียหาย และเมื่ออ่านหนังสือยังไม่จบ ไม่ควรคว่ำหนังสือหรือพับหน้าหนังสือไว้ เพราะว่าจะทำให้หนังสือชำรุดได้ ถ้าไม่อยากให้หนังสือชำรุด เขาบอกว่าให้เราใช้ที่คั่นหนังสือ คั่นหนังสือไว้กรณีที่สมมติว่าเรายังอ่านเล่มนั้นไม่จบนะคะ โดยที่คั่นหนังสืออ่ะก็จะเป็นแบบอันบางๆแล้วก็ไม่หนามาก อ่ะ เมื่อเรายังอ่านไม่จบเราก็ใช้ที่คั่นหนังสือคั่นไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้กรณีถ้าสมมติว่าเราอ่านจบแล้ว อ่า ถ้าสมมติอยู่ในที่ห้องสมุดเราก็ควรเก็บหนังสือเล่มนั้น เข้าที่หรือเข้าชั้นให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อ่า โดยเวลาเก็บหนังสือนะคะ อ่า ในห้องสมุดเขาจะเก็บหนังสือตามหมวดหมู่เรียงลำดับตามพยัญชนะ แล้วก็หมวดหมู่ของหนังสือว่าหนังสือนี้อยู่ในหมวดหมู่อะไร ประวัติศาสตร์ วรรณคดี นวนิยาย อะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะเก็บเข้าที่ตามหมวดหมู่ให้เรียบร้อย เพราะว่าเวลาคนถัดไปที่มาอ่านหนังสือของเรา เขาก็จะได้ ไปหยิบหนังสือมาถูกต้องตามหมวดหมู่ที่เขาต้องการนะคะ คราวนี้เรามาเรียนเรื่องถัดไปก็คือเรื่องการสร้างนิสัยรักการอ่าน ซึ่งมีทั้งหมด ห้า ขั้นตอน ซึ่งเขาบอกว่าการอ่านเป็นการแสวงหาความรู้ที่ทำได้ง่าย และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มากที่ ได้มากที่สุด เช่นกัน การเสริมสร้างนิสัยรักการอ่านจึงเป็นคุณสมบัติที่เราควรฝึกฝน และการสร้างนิสัยรักการอ่านให้เกิดขึ้นกับตนเอง เพื่อจะได้เป็นผู้ที่มีความรู้อยู่เสมอค่ะ โดยขั้นตอนที่หนึ่งเขาบอกว่าสร้างบรรยากาศและสร้างนิสัยใฝ่รู้ ก็คือเราจะต้องหาที่เงียบๆร่มรื่น เย็นสบายเพื่อช่วยให้เราอยากอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้น หรือหาหนังสือที่ตนเองสนใจ เพื่อทำให้เราอ่ะ อ่านหนังสือได้นานมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนตัวครูมะนาวนะคะ คิดว่าข้อนี้ใช้ได้ผลเลยนะคะ เพราะว่าอย่างครูชอบอ่านหนังสือนิยายใช่ไหมคะ ก็สามารถอยู่กับหนังสือนิยายได้ทั้งวันตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยอ่านได้ทั้งวันเลยไม่มีรู้สึกเบื่อเลยค่ะ เพราะว่าเราอ่านหนังสือที่เราชอบแล้วก็หนังสือที่เราสนใจ เด็กๆก็ลองหาหนังสือที่เราชอบหรือหนังสือที่เราสนใจลองมาอ่านดูนะคะ ขั้นตอนที่สองของการสร้างนิสัยรักการอ่านก็คือพัฒนาทักษะการอ่าน ก็คือเราจะต้องฝึกอ่านทีละประโยค แล้วก็อ่านอย่างรวดเร็วจนจบย่อหน้า เพื่อจับใจความสำคัญของสิ่งที่อ่านให้ได้ ก็คือเริ่มแรกก็คืออาจจะอ่านทีประโยคก็คืออ่านช้าๆไปก่อน พอเราเริ่มคล่องแล้วเราก็ค่อยอ่าน รวดเดียวจบย่อหน้าไปเลย และคราวนี้เราก็จะสามารถจับใจความสำคัญของเรื่องที่เราอ่านได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนแล้วก็อย่างไร ขั้นตอนที่สามก็คือเลือกอ่านหนังสือให้หลากหลาย ก็คือแบบให้อ่านหนังสือให้มันหลายแบบหลายสไตล์ คืออ่านทั้งแบบเพื่อความรู้แล้วก็อ่านเพื่อความบันเทิง อย่างครู ครูก็ชอบอ่านนิยายใช่ไหมคะ ครูก็อ่านนิยายด้วย แล้วก็อ่านหนังสือ อ่า อย่างส่วนตัวครูชอบแนววิทยาศาสตร์ ก็จะอ่านหนังสือที่เป็นความรู้แนววิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะ เพิ่มเติมไปด้วย ก็คืออ่านหลายๆอย่างที่เราสนใจ ไม่ใช่ว่าเราสนใจอย่างนี้ก็อ่านอย่างนี้ไปตลอด ก็ลองหาอ่านหลายๆแบบ เพื่อให้แบบเรามีความรู้หลากหลาย หลายวิชาหลายด้าน อ่านภาษาอังกฤษ ภาษาไทย สังคม อะไรเงี้ย หลายๆวิชาไปเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือต้องหมั่นอ่านอยู่สม่ำเสมอ ก็คือ อ่า เราต้องอ่านหนังสือให้บ่อยๆ เช่น อย่างน้อยอ่านทุกคืนเป็นเวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก่อนนอน อ่ะ หรืออ่านวันละ ยี่สิบ นาทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่เราเลย จนติดเป็นนิสัย แล้วก็สามารถจับใจความสำคัญของเรื่องที่เราอ่านได้ อย่างยกตัวอย่างของครูนะคะ เมื่อก่อนครูก็จะอ่านหนังสืออย่างน้อยวันละหนึ่งเรื่อง หนึ่งเรื่องก็คือไม่ได้เยอะเลยนะคะ แค่ประมาณ สามถึงสี่ หน้า คืออ่านในหนังสือเรียนของเราเนี่ยนะคะ ก็คือฝึกอ่านบ่อยๆ เราจะได้อ่านคล่องด้วย แล้วก็ เอ่อ เป็นการสร้างนิสัยในการรักการอ่านไปด้วยค่ะ อ่ะ อย่างครูก็จะได้รู้เนื้อหาล่วงหน้าของเรื่องที่เราจะเรียนวันถัดไปไปด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของการอ่าน อ่ะ มาถึงข้อสุดท้ายข้อที่ห้า ก็คือนำความรู้ที่เราอ่านอะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ อ่ะ อย่างเช่น สมมติว่าครูอ่านหนังสือเรื่องกระต่ายกับเต่า นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า เด็กๆน่าจะเคยอ่านกันหมดแล้วเนาะ อ่ะ ก็โดยเนื้อเรื่องแล้วก็บทสรุปของเขาก็คือไม่ควรทำตัวโอ้อวดหรือพูดจาดูถูกเหยียดหยามคนอื่นใช่ไหมคะ แล้วก็มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เลย ก็เราจะไม่พูดโอ้อวดกับคนอื่นว่าฉันนั้นเก่งกว่าใครอะไรแบบนี้ ก็แล้วก็ไม่ไปดูถูกคนอื่นว่าคนนั้นน่ะ อ่า ไม่ ไม่ฉลาดนะ เธอโง่นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ดูถูกคนอื่น อ่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการสร้างนิสัยรักการอ่านทั้งหมด ห้า ขั้นตอน คราวนี้เรามาดูว่า เวลาที่เหมาะสมกับการอ่านควรจะเป็นเวลาไหน โดยเวลาแรกของเราก็คือเวลาตีห้าถึงสิบโมงเช้านะคะ แต่ตีห้าจนถึงสิบโมงเช้าคือเป็นช่วงเวลาที่สมองของเรากำลังปลอดโปร่งแล้วก็ตื่นตัวสมองคือแบบได้พักผ่อนอย่างเต็มที่และการทำงานของสมองก็คือจะมีประสิทธิภาพ ในการทำงานแล้วก็ สามารถจดจำอะไรได้แบบดีมากก็คือ อ่านเวลานี้คือเหมาะกับการ อ่านหนังสือที่ต้องใช้ความจำหรือหนังสือที่เราจะต้องไปสอบอะไรอย่างนี้ค่ะ คือ ดีมากๆในช่วงนี้ช่วงเวลานี้ ต่อมาอีกเวลาหนึ่งก็คือเวลา สิบเก้านาฬิกาคือหนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่ม คือช่วงเวลาเนี้ย อ่ะสมองของเราคือตั้งแต่ตั้งแต่เช้าแล้วเราทำกิจกรรมอะไรต่างๆตอนบ่ายๆอะไรเงี้ยคือเหนื่อยแล้วพอช่วงหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มอ่ะสมองของเราก็คือกลับมาตื่นตัวมามาแบบแอคทีฟของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าก็จะไม่ได้ผลดีเท่ากับช่วงเช้านะคะคือช่วงเวลานี้เหมาะกับการทบทวนบทเรียนมากกว่าเพราะว่า เราเรียนมาทั้งวันแล้วเนี่ย เหนื่อยมากแล้วก็ค่อยมาทบทวนสักหนึ่งชั่วโมงว่าเราเรียนอะไรไปบ้างแล้วก็ลองจดเลคเชอร์ดูว่า ความรู้ที่เราได้แต่ละวันในในทั้งวันเนี้ยมีอะไรบ้างก็คือเหมาะกับการทบทวนมากกว่า ก็จบกันไปแล้วนะคะกับมารยาทในการอ่านทั้งหมดห้าข้อแล้วก็การสร้างนิสัยรักการอ่านอีกห้าขั้นตอน แล้วก็แถมเวลาในการอ่านหนังสืออีกสองเวลา อ่ะสุดท้ายแล้วก็ขอฝากแบบฝึกหัดใน ภาษาไทยแบบฝึกหัดภาษาไทย หน้าที่สิบสอง สิบสามแล้วก็หน้าที่สิบสี่นะคะโดยหน้าที่สิบสองเขาบอกว่าให้เราอ่านเนื้อเรื่องแล้วก็สรุปประโยชน์ที่ได้จากการอ่าน โดยเขียนเป็นข้อๆมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกทั้งหมดหกข้อนะคะ เขียนลงไป ในหน้าที่สิบสาม ส่วนหน้าที่สิบสี่ให้เขียนมารยาทที่ดีในการอ่าน ในนี้เขาบอกให้เขียนเป็นเรียงความสั้นๆแต่ครูให้เขียนเป็นข้อๆก็ได้ค่ะอย่างน้อยสมมติ ห้าข้อก็ได้ อ่าอย่างน้อยห้าข้อนะคะ เขียนเป็นข้อๆได้เลยไม่ต้องเขียนเป็นเรียงความสั้นๆตามที่โจทย์บอกก็ได้ค่ะ นั้นครูหวังว่าเด็กๆจะกลับไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้ขอจบคลาสเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ